Lottobanban สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะวันนี้นะ จะมีแนวทางวันที่ สี่พฤษภามาฝากกันนะคะทุกคนก่อนอื่นเรามาดูวันที่สามกันก่อนนะคะว่าผลงานแล้วสถิติของวันที่สามเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะคะ Lottobanban บอกว่าเด่นหกเก้าไม่มาเลยชุดหกเก้านะคะ Lottobanban นึกว่ามันจะเด่นหนึ่งสี่ตรงนี้เพราะว่ามันเห็นเนี่ยทุกคนนะตำแหน่งมันมาเหมือนกันใช่ไหมหนึ่งสี่หนึ่งสี่หนึ่งสี่เข้าแล้วต้นบ้านก็เลยคิดว่าเอ๊ะมันน่าจะมาตำแหน่งเดิมแต่มันไม่มาตำแหน่งเดิมทุกคน มันดันมาเป็นตำแหน่ง นี้แทนนะคะหนึ่งเจ็ดนะคะมาตำแหน่งนี้แทนเนาะก็ไม่เป็นไรนะคะลองลองดูกันนะสำหรับพิเศษนะคะสามสองหนึ่งแปดสองมาไหมสามสองหนึ่งไม่มาเลยทุกคนนะคะ แต่ในห้องเราได้พิเศษบนล่างนะทุกคนนะใครที่อยากเอ่อเข้าไปดู ว่า Lottobanban วางอะไรก็สามารถไปดูที่ไทม์ไลน์ของไลน์ Lottobanban ได้นะคะคือหลังเลขออกแล้ว Lottobanban ก็จะแคปออกมาโพสต์ข้างหน้าไทม์ไลน์นะคะไลน์ก็คือตัวนี้นะคะทุกคนนะก็ไม่ผ่านนะทุกคนสำหรับพิเศษเมื่อวานนี้นะคะวันที่สามไม่ผ่านนะคะ พิเศษไม่ผ่านเรามาดูปกติกันนะทุกคนปกติเราได้ศูนย์เจ็ดใช่ไหม ปกติเราได้ศูนย์เจ็ดนะคะ ขออีกสีหนึ่งแล้วกันเนาะทุกคนนะเราได้เจาะศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์นะชุดเจาะนะคะ โอเคก็ถือว่าปังอยู่นะทุกคนบอกแล้วมันไป วี ไอ พี ไปแน่ทุกคนนะคะสี่ศูนย์หนึ่งเจ็ดหนึ่งนะคะใกล้ๆกันเลยนะหลักเจ็ดหลักเจ็ดนี่ มาแรงจริงนะคะเมื่อวานนี้นะคะศูนย์เจ็ดหนึ่งกับศูนย์เจ็ดนะทุกคนก็ปังๆกันไปเนาะทุกคนนะคะ เลขมันก็ประมาณนี้ทุกคนนะจะให้แบบ Lottobanban ขอทำเป็นชุดรวมอย่างนี้แหละค่ะเพื่อให้ทุกคนเอาไปปรับใช้กันดีกว่าเนาะแล้วก็ให้ทุกคนได้ดูตำแหน่งเลขด้วยว่ามันมาประมาณไหนนะคะ ก็ เนาะทุกคนมันก็สองในสามก็ถือว่าโอเคนะทุกคนถ้ามันมาสองวันสองในสามอย่างนี้นะคะก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะแล้วต้นบ้านก็พอใจกับผลงานแล้วนะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะคะเรามาดูวันที่สี่กันนะเป็นกำลังใจให้เราต้นบ้านนะทุกคนนะ วันที่สี่ อืม วันที่สี่เราต้นบ้านได้ ศูนย์ หก แปดนะทุกคนศูนย์หกแปด สี่สามสองศูนย์หกแปดสี่สามสองนะคะ เรามาเจาะกันทุกคน สมุด ศูนย์สี่นะคะตัวเจาะนะศูนย์สี่ศูนย์สาม ศูนย์สองนะคะ หก สี่ หก สาม หก สอง นะคะ แปด สี่ แปด สาม แปด สอง ทุกคนนะคะ ตัวเจาะง่ายๆเลยนะคะ ก็จะมีประมาณเก้าชุดนะคะ เราก็มาดูตัวเด่นแล้วต้นบ้านก็ขอฟันเป็นตำแหน่งเดิมทุกคนนะคะ มันต้องมาแน่แหละ <laughs> นะ มันต้องเข้าสัก มันต้องเข้าสักวันแหละตำแหน่งเดิมนะคะ ทุกคนนะ ไม่อยากเปลี่ยนตำแหน่งนะคะทุกคนนะ มาดูกันนะคะ สำหรับตำแหน่งนี้ก็จะเป็นเด่นหกสองนะคะ เด่นหกสอง เด่นหกสองนะคะ เด่นหกสองตรงนี้จะมีชุดไหนบ้างนะ มาดูกันนะคะ หกสองตัวเด่นก็จะมี ศูนย์สอง หกสอง แปดสองนะคะ หกสี่ หกสามนะ ชุดเด่นนะคะ ชุดเจาะ ชุดเด่น ชุดเน้นนะคะ สีหน่อยอ่ะล่ะทุกคนนะคะสำหรับแนวทางวันนี้เราต้นบ้านเขียนไว้เป็นพิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี ด้วยเลยนะ เพราะ วี ไอ พี มันไปบ่อยมากๆนะคะ ก็เลยคิดว่าทุกคนน่าจะไปปรับใช้กันได้นะคะสำหรับตัวกันนะคะ ตัวกันมีให้แน่นอนนะคะ ตัวกัน ตัวกันเนี่ยขอกันเป็นหลักหกหลักเก้าแล้วกันนะทุกคนนะคะ หลักหกหลักเก้าก็จะเป็น เก้าสี่ เก้าสาม เก้าสองนะคะ ถ้าหางตามากๆก็จะเป็นตรงนี้ทุกคนนะ มันเคยมันมาหลักนี้นะคะ สี่สามนะคะ ก็พิจารณาดูทุกคนนะคะ มันชอบมาประมาณนี้นะคะ แล้วต้นบ้านก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะทุกคนนะ เลขก็มีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดานะคะ ให้ทุกคนพิจารณาแล้วก็ปรับใช้ตามที่ชอบนะคะ ประมาณนี้ทุกคนนะ ยังไงก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเราต้นบ้านด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะ คลิกไลค์เยอะๆนะทุกคน <coughs> จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะคะ ส่วนเรื่อง เข้าห้องก็สามารถแอดไลน์ต้นบ้านได้นะคะ ส่วนเรื่องบริจาคเดี๋ยวเราต้นบ้านขอ ขอรับเป็นในห้องแล้วกันนะ สามารถเข้าแอดไลน์กับเราต้นบ้านเข้าไปได้นะคะ ก็สอบถามกันได้นะคะ ถ้าใครอยากเข้าห้องนะคะ เจอกันใหม่พรุ่งนี้ทุกคนเรามาลุ้นกันต่อสำหรับหวยลาวเนี่ยเราต้นบ้านคิดว่ายังไม่มีนะคะ เขาเลื่อนไปเป็นกลางเดือนพฤษภานะคะ ถ้าถ้าถ้าข่าวไม่ผิดนะคะ เจอกันใหม่นะทุกคนนะ ถ้ามีค่อยว่ากันเนาะนะคะ เจอกันใหม่พรุ่งนี้ทุกคน สวัสดีค่ะ